เฮ้ย เพื่อน ได้หนึ่งหาแชร์ไปก็หนึ่งหาผมกลัวครับพี่ชายอย่าไปกลัว ผีทำอะไรเราไม่ได้นอกจากฆ่าไอ้หยอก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  stream ปุ๊บไม่ถึงชั่วโมงฟ้าร้องมา <laughs> กูจะ <laughs> ปิดทันที เป็นอะไรครับเฮ้ยโอ้ด้านนี้ด้านด้านด้านนี้ไม่เคยเห็นนะ น่องน้ำ เป็นอะไรยังไงเหรอ เปิดทีก่อนเปิดทีก่อน อ่าดูได้แค่นี้อ่ะ ตึงวิ่งเลยนะ E เก็บ แล้ววางไงวะ R G G ทิ้งโอเค อืมไขไขเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ว้าว มีป่ะมีมาเปล่ามาเปล่าลงลงหม้อนะเอา ลงไม่ได้โอ่งลงโอ่งลงโอ่ง เปิดประตูก่อนเออ เพื่อ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมา เห็นเงียบเพราะไม่ใช่ออกเมื่อกี้ไอ้นั่นไงไปกดแชร์มา ผมไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัวจริงเออจานผมโดนเด็กท้ายหนึ่ง เกมไหนอะ หนึ่งหนึ่งอะไร เราเราเมินไปเลยหนึ่งหนึ่งอ่ะเอ้ย เมินไปเดี๋ยวเด็กก็แบบกำมัด แหเด็กหยอกหยอก <laughs> เมินไปเลยมาหนึ่งหนึ่งอ่ะ อ๋อ อ๋อมันไม่ต้องกด E ค้างเออง่าย ตะปูสังขวานอน เอ้ยชะ อะไรวิ่งผ่านเพื่อนหรือเปล่า อาจจะใช่ โอ้ย่อแค่นี้อย่าย่อเลยถามถามจริงย่ออย่างงี้อ๋ออ๋อโอเค นึกนึกว่าย่อแล้วอยู่อย่างนี้ตลอดหลบหลังสังกะสีก็เห็นอะ ฮะ ฮะ อ๋อมีคนโดนตี ไปดีฝ่า ฟาร์มของให้เพื่อนก่อน รู้เขาว่าเวียรู้เขาว่านะเด็กเกมมาเฮ้ย มาเข้มป่ะ เจอกัน เราโอ้โหเนิร์ดเนิร์ดเนิร์ดซะด้วย นี่ที่ชุบเพื่อนนะฮะเดี๋ยวเราฟาร์มของให้เพื่อนก่อน มันจะมีเอ้ยเพื่อนโดนฆ่าไปแล้วหนึ่งเหรอ แค่ไวจัดเลยอ่ะ อ่า เครื่องดื่มชูกำลังดูวิ่งให้ยับเลย เฮ้ย จ๊ะเอ๋ เฮ้ย เฮ้ย เปล่า ไม่มีอะไร เฉยๆอะผีเกมเนี้ยไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ตยปปาทนาภกัสจะ สพเพทวาปิศาจยวะ อารวากาทายโยปิยะ
มึงเข้าประตูตามมาทำไมล่ะเพื่อน ว้าว เย็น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 ชายเย็นเย็นเย็นเฮ้ย โอ้ my god เอาทางตันอ่าง ผีมัน body block อ่ะปิดปิดประตูเสร็จเขาหันหันไปอุ้ย อย่างนี้เลย ปิดเสร็จผีผีตามเข้ามาในห้องด้วย จึกเอาเอาใหม่ จึกโอ้ย ใครกลัว หืม ป้า นี่กลัวอะไรกลัวอะไร เพื่อนจะตายในหนึ่งนาทีก็คือน่าจะไม่ไปมีใครไปชุบนะ พี่สามวันวันเกิดผมแล้วครับพี่ชายเฮ้ย มามาวันวันเกิดเรามาเลยเดี๋ยวผมรอ happy birthday เอ้ย ก็แต่ก็แค่ก็แค่ผีผู้หญิงถือคัตเตอร์มันน่ากลัวตรงไหนกันใช่ไหม อย่าทำผม ไม่ลืมไปเรามี skill ปามีดด้วยไม่ใช่วะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนจะไปเออตรงไปตรงไปเลี้ยวซ้ายซ้ายนี่เออวิญญาณนะ เก็บวิญญาณ อ่าดีเกิด เกิดมากเจน Come back ขอขอลองเข้าตู้ดิ เนียน ตึงขึ้นมา เฮ้ยเฮีย ไม่ได้กลัวนะ เออไม่กลัวนิด ไม่ได้กลัว อีแบบไอ้เชี่ยเดนเดนบายน่ากลัวกว่าเยอะจริงๆอันผีถือปืนถือเลื่อยอันนี้ถือคัตเตอร์อะโด เออ เอา live stream จานไปทำดีไหมนะเฮ้ยทำอะไรสวัสดีครับ เจ ว าย ซี เฮ้ย เฮ้ย เจ เอ็น ว าย ซี เฮ้ยไม่ใช่ มาดิวะผีมาดิวะ ฮัลโหล เปิดเปิดทิ้งไว้เปิดทิ้งไว้ ผีมันก็แค่ผีใช่มันก็ งั้นงั้นอ่ะ เออโอ้ยกรีดร้องกรีดร้องน้องเจนกรีดร้องเฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว กล่องกล่องของดี เอ้ย มาแล้ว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  ว้าวไปแล้วเจอกัน วู้ วู้วู้วู้ มาดิมี lightsaber นะเอา ผีไม่ดีต้องโดนอะไร เฮ้ย หยอกหยอก เอ้ยผีไม่ดีต้องโดนอะไร อุ้ย อุ้ย เอ้ย จุกจุก ถามจริงความน่ากลัวเกมนี้อยู่ไหนเออ มันไม่เห็นน่ากลัวเลย เฉยๆอ่ะ ได้กินแล้ว
บักห่านี่
นี่อ่า acting acting เฉยๆ acting มันเป็น acting ไง เออมันดูไม่จริงแล้วหน่อยอืม <laughs> ทำมิ่งมันไม่ได้มากเลย ผีไม่ดีต้องโดนอะไรถึง
เจ็บชิบหายเลย
เปล่าเปล่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แกล้งผีเปล่าเปล่า ความกลัวเป็นจิตปรุงแต่งเอ้ยให้เลย อันนี้คือเราไม่สามารถทำอะไรต่อได้ใช่ไหมกด อี เอส ซี เพื่อออกเกมตายแล้วตายสองรอบแล้ว เศร้า มึงฝากไว้ก่อนนะเจนนะ โอ้ my god